อื้อหือ โอ้แปลกตาจริงๆนะเนี่ยภูมิประเทศเนี่ย
อยู่ในทุ่งหญ้าที่มีแกะเต็มไปหมด มีทะเลสาบอยู่ตรงนั้น มีภูเขาน้ำแข็งอยู่ตรงนู้น มีบ้านดินอยู่ตรงนี้ ตอนเด็กๆอะวันเคยฝันอยากไปนิวซีแลนด์มากเลยนะวันสอบ AFS ได้ด้วย แล้วตอนนั้นที่บ้านก็ไม่มีตังค์จ่ายให้รวมโครงการก็เลยอดไป แล้วก็ฝันอยู่แบบโอ้อยากไปวิ่งในกลางทุ่งหญ้าเลี้ยงแกะ แล้วก็มีภูเขาแบบเนี้ย ก็มีแต่นิวซีแลนด์ มีไม่กี่ประเทศหรอกที่จะมีแบบนี้ แต่เราได้มาเจอที่นี่ที่จีนอ่ะ ที่มาจีนประเทศเดียวนี่ฝันเป็นจริงหลายเรื่อง แต่ในความเป็นจริงภาพที่เราเห็นว่าโรแมนติกแบบเนี้ยมันร้อนนะเนี่ย เห็นสิมาแป๊บเดียวเนี่ย
โอ้โห
ร้อนเลยเนี่ย นี่แดดแรงมากเนี่ย
ตายละ หาที่หลบร่มไม่ได้ด้วย
ไม่ได้เลย
คือไม่มีแม้แต่ต้นไม้ให้อาศัยร่มเงา
Where did you ride the horse from? Over there? Wow. <laughs> อยากถามจังว่าเขาขี่ในราคาเท่าไหร่ คงไม่ใช่ถูกๆ เป็นนักท่องเที่ยวที่ลงทุนขี่ม้ารอบทะเลสาบ ส่วนเรา ดันด้นมาตั้งไกล หาเพิง
นอน
เรายังเรียกว่าเป็นความสุขได้อยู่หรือไม่ โอ้ยหนาวอ่ะ แต่ทำไมเราไม่กลับไปนอนที่ห้องพักล่ะ
ก็แดดมันร้อนอ่ะ
โอ้ย